สวัสดีครับร้านครูซ่าหมูกรอบแซ่บสาขาพังม่วงครับวันนี้เราจะมารีวิวเมนูอีสานคลาสสิกของเรานะครับเป็นเมนูส้มตำนะครับมีส้มตำ ปูปลาร้านะครับนะนี่ปลาร้าเราต้มเองนะครับนะสูตรของทางร้านนะครับนะแล้วก็มีนะครับปูไทยนะครับนะปูไทยนะครับถั่วคั่วนะครับแล้วก็มีตำหอยดองครับผมนะส้มตำเราขาย40 บาทครับนะเริ่มต้นที่40 บาทนะครับนะจานใหญ่ๆกันอย่างนี้เลยนะครับนะแวะมาชิมกันได้ที่สาขาพังม่วงนะครับนะเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ ครับเราจะมาชิมส้มตำที่ร้านนะครับนะแม่ครัวของเรานะวันนี้ตำส้มตำให้เรากินนะก่อนที่เราจะขายกันวันที่24นะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้เป็นตำปูปลาร้าครับนะตำปูปลาร้านะครับปลาร้านัวๆครับต้มเองครับผม หอมปลาร้าครับเราใช้ปลาร้าปลากระดีครับอร่อยครับ ผักแกมไปด้วยนะครับ แล้วต่อไปเป็นปูไทยนะครับนะเราก็จะเป็นถั่วคั่วนะครับปูไทยเนี่ยเราเป็นซอสที่เราเคี่ยวเองนะซอสมะขามนะครับนะใช้แบบโบราณเลยนะครับเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเยอะแยะมากมายครับเป็นโบราณมะละกอ เราใช้มะละกอสับนะครับเราไม่ใช้ขูดนะครับจะได้รสชาติความกรอบนะที่อร่อยขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับนะมะละกอสับนะบอกแล้วว่าเป็นเมนูอีสานคลาสสิกนะครับเป็นแบบคลาสสิกโบราณนะครับ อร่อยครับมะละกอกรอบมากเลย ซอสนะครับกลมกล่อมสามรสครับ ถั่วมีความมันนะครับอร่อย นะครับ แวะอุดหนุนกันได้ครับ จานละ40 บาทนะครับจานใหญ่ๆนะแล้วก็มีตำหอยดองนะครับ นี่หอยดองนะครับ นะครับอยู่สาขาพังม่วงครับติดกับปั๊มพีทีศรีประจันเลยนะครับนะครับหอยดองครับ ถ้าท่านชอบแซ่บๆนะบอกแม่ครัวได้นะครับชอบเผ็ดนะจะได้ใส่ให้เต็มที่เลย แต่ปกติที่ร้านก็จะใส่พริกอยู่ประมาณ3 เม็ดครับนะ3 ถึง 4 เม็ดนะแต่ถ้าท่านชอบแบบแซ่บๆหรือใครไม่ทานเผ็ดก็บอกแม่ครัวได้นะครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านครูซ่าหมูกรอบแซ่บนะครับสาขาพังม่วงครับขอบคุณมากครับ